ฝนตกบ่ปุ้ย
ฝนตกมันจะเศร้านี่นะ
อ้าวแค่
บ่แห้งมาได้ดอกว่าตกแล้วก็เศร้า
เดินมาแล้วนะ
ตกแดดไหมทั้งตกทั้งแดดออกไหม
อ้าวเนาะ
ฮ้อนแห้งปูฮ้อนแห้งเอาปูวันนี้พร้อมแล้วครับปู
ใครเนี่ยเย็นลงแล้วเย็นลงแล้วอยุติเย็นลงแล้วเด้
ครับผม
ฝนตกตกเมื่อกี้นี่ตกประมาณจัก15 นาที20 นาทีน่ะพอดีเลย
ยูพี่ก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆแล้วปูจาก4 โมงมาฮะกำลัง4-5 โมงแล้ว <laughs> ปูครับบัดนี้พร้อมแล้วนะครับบัดนี้เด้อ
เป็นนมัสการได้ป่ะนี่
สินมัสการที่บัดนี้
มื้อนี้บ่ได้มาบ่
บ่ครับมื้อนี้บ่ได้เข้าไปครับพุ่นละน่าจะเป็นโค้งที่สองเลยปูเด้อ
อ๋อ
ครับเอาปูครับนมัสการครับปู
เจริญพรต่องวดเลยเนาะนี่เนาะ
ครับตองวดเลยปู โอ้ยงวดวังหันเนาะ32 32ตรงๆเลยเด้อปูเลข
เพ่ง
ก็เขาเรียกเพ่ง
ครับ
เขาเรียกเพ่ง เด็กที่ผู้เพ่งนั่นแหละเพราะว่า ท่านสองคนมาที่แรกก็พอท่านได้ฝันพอท่านได้นั่นก็เลย มาจุดธูป จุดธูปก็เลยได้ ก็820บ่
ครับผม
เด็กจุดธูป820ก็เหยียบแต้มหนึ่งหันก็เลยมันออก83เนาะ
ครับเฉียดไปแต้มนึงอ่ะปู
เสียดเด็กธูปเสียดแต้มหนึ่ง
ครับ
มันก็เสียดว่าล่างนี่นะเสียดสองคนแล้วล่าง หมดก้อนก็ให้ที่3ออกที่2อ่ะ
ครับผม
แต่ว่าเลขเพ่งนี่เขาทึก ตกหมดเลยเด้
ครับสองงวดติดแล้วเนาะปูเลขเพ่งปูน่ะ
สองงวดที่แล้วงวดต้องเก่งแล้วผ่านมากกับเขาตามตัวต้น
ครับ
กันผู้ใดเล่นหกประตูก็ตรงๆพุ่นละ
ครับเอาละปูเมื่อคืนนี่บ่ฝันแน่จักหน่อยนะบ่ครับปู
ฝันเนี่ยที่ฝัน
โอ้เป็นแต่เป็นเลขบ่ล่ะปูความฝันน่ะ
ก็ พักกันแปลเอาสีเอาเบิ่ง เพราะว่าผู้ก็เลยฝันว่า มี พ่อไทยเป็นเจ้าน้ำมาถวาย สามคน
ครับผม
เอาใส่ เอก เหยียกน้ำไหม เหยียกน้ำเป็นเหยียกน้ำใสๆนะถือว่าคุณอ่ะ เดี๋ยวเหยียกน้ำมาถวายไว้กัน
เตียงน้ำบ่ปู
เหยียกเหยียก
โอ้เหยือกน้ำ
เหยียกน้ำโถน้ำก็จะเหยียกน้ำก็เป็น
ครับ
เหยียกเป็นเหยียกน้ำ
แต่ว่า
ถวายปูก็เลยพ่ท่านได้รับเพิ่นดอกก็เลยผมเมียก่อน
ครับผม อ๋อ
แต่ที่แปลว่าจังไรบัดนี้
ผู้ชายสามคนบ่ปู
เหยียกน้ำหกตักหนึ่ง
ผู้ชายนี่ตีเป็นหาเนาะปูเนาะ ผู้ชายหา
ปูว่าผู้ใส่ก็ต้องเป็นนักหา
ครับ ผู้ชายแต่ว่ามันแปลได้สองอย่างผู้ชายน้ำหาน้ำหกกับเหยือกน้ำ
อืม
เหยือกน้ำนี่มันกลมๆบ่ปู่
แม่นแม่นกลมๆเลยมันก็เป็นเงาเถอะ
ครับตีเป็นศูนย์ได้บ่ปู่
คัน แต่ว่าต้องปุ๋ยนี่ปู่เคยฝันเห็นตั้งแต่ถุงปุ๋ยนี่ตีเป็นศูนย์เลย
ครับ
ถุงปุ๋ยเฮาใส่ปุ๋ยใส่หยังใส่หยังเนี่ยถุงปุ๋ยเนี่ย
ครับผม
เอาปุ๋ยหว่านแล้วเฮาก็มาใส่มาหยังนี่เคยจับได้นะเคยจับใส่ปิดเป็นศูนย์อยู่ถุงปุ๋ยแต่ว่าเหยือกน้ำนี่มันยังไงเนาะมึงบ่เคยฝันเห็นนะ
เหยือกน้ำมันก็เป็นกลมๆเนาะ
ครับ
เป็นจั่งซั้น
เฮ้ยสิเอาผู้ชายสามคนนี่โลดบ่ปู่ มาสามคนนี่ก็เป็นเลขสามแล้วดิหั่น
ก็ผู้ชายมาเนี่ยสามคนแล้วก็
ครับ
เหยือกน้ำมันเป็นถวายปู่ก็เลยบ่ได้รับมันจะมีหูเมียก็เลยเอาฝันเลขฝันหน่อยๆเยอะนี่ก็เนาะ ก็คือวันนั้นล่ะพระพุทธรูปมาเห็นเพิ่นนั่งเรียงกันสี่องค์กัน ตีน้ำแต่ว่าเป็นห้ากับพระเป็นเก้ากับสี่องค์กับสี่แล้วกันเห็นว่าเต็มๆเลยสามตัวบ่ได้จับบ้างมัน
ครับ
ฝันหน่อยสักนี่แหละเพราะฝันหลายนี่
เพิ่นมาสามคน ผู้ชายนี่นำห้านำหก เป็น 53 เป็น 63 จังซี่ได้บ่ปู่ 053 063 จังซี่ได้บ่ครับ
ก็เลยเว้ากับทั้งสองคนล่ะ ก็เลยก็เพิ่นเข้ามาเอาก็เลยว่าบ่ทันได้แปลให้เด้อ
อ๋อ ปู่บ่ทันได้ตีเนาะ
เออ เพิ่นก็ตีทำนองนั้นล่ะบัดก็เพ่งคือเก่าซะนะ ก็เลยเพ่งเอา
อ๋อ เลขฝันยังบ่ตีเนาะครับปู่เนาะ
เออ ก็เลยบ่ตีออก ครับ ว่ามันน่าจะแปลไปบัดนี้ ย้านบ่ถืกซี้นะ
ครับผม
ก็เลยมาเพ่งให้เพิ่นมื้อเช้านี่ล่ะ ก็เลยมาเพ่งให้เพิ่น ก็เลยเพ่งทั้งสองคนล่ะ เพิ่นมาสองของเช้านี่ก็เลยขึ้นอยู่ไอ้กับผู้หญิงคือเก่า
ครับผม
งวดที่แล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงเนี่ย 332 ก็เลย
ครับผม
อันนี้ก็เลยมาเพ่งได้อยู่นำผู้หญิงล่ะ ผู้เพิ่นแต่งขันห้ามาขอล่ะ ก็เลยเพ่งให้เพิ่นได้เป็นเลขสามตัว ขึ้นสามตัวอยู่งวดนี้ ขึ้นทางหน้านี่ ก็ว่ามัน 553 นั่นล่ะ เพราะว่า แต่ว่าตัวทางหน้านี่ มันหน้าเพิ่นอยากเป็นสายจังไว้ก็บัง แต่ว่าคันว่าเป็นห้าก็เป็นหกนี่ล่ะ เพราะว่าตัวทางหน้าบ่ชัดปานใด เพราะว่าเพิ่นขึ้นให้เห็นแบบที่ว่า แต่ว่าสองตัวทางหลังนี่ชัดอยู่ แต่ว่าตัวทางหน้านี่อยากบังหม่องป่า มันก็เลยเป็นดำๆ ก็เลยว่าคันว่าหกก็ห้านะ ก็เลยเป็นเลข แต่เป็นตัวสงสัยซะ
ครับ
คันว่าเป็นหกก็สิเป็น 553
553 เขียนเลย
ก็เอาเป็นตัวนั่นไปอีกตัวนึงก็ได้ ถ้าเทียนนั่นก็เอาเป็น 653 บางทีก็ได้
ครับ 653
เพราะว่าตัวหนึ่งทางหน้ามันบ่ชัดนะ ตัวหนึ่ง
ครับผม
ว่าเห็นแต่ทางหางก็ โอ้ เป็นขวดห้าหรือขวดหกนะ ก็เลยว่าเอาเป็นเลขเพ่งไว้ก่อนเพราะว่าเลขกันฝันนี่ก็ จันแปลบ่ถือก็เลยว่าสิขอเพิ่นให้เป็นโตซะซั่นเนาะ
ครับผม อืม
เพิ่นก็แปลไปยังยุ่มแปลไปนี่ล่ะก็แปลไปทำนองเดียวกันอีกอยู่แต่ว่า
ครับ
ผู้เบิกทรัพย์
ฉันข้าวเที่ยงบัดนี้ฉันข้าว
ทั้งสองเพิ่นมาจุดสองเพิ่นก็แปลว่ามี5363นี่ล่ะเพิ่นแปลไปแต่ว่าก็เขียนไปใน ทั้งสองเพิ่นล่ะแต่ว่าทั้งปูนี่บ่ทันได้เน้นให้เพราะว่าเลยเน้นเอาให้ตั้งแต่เลขเพ่ง
ครับ อ๋อ ครับ
เพราะว่าเลขเพ่งนี่ก็เห็นเป็นโตเด้
ครับปูครับ
บัดนี้ก็เลยกับ เลขเก่าเลขที่ปูนิมิต ฝันว่าได้ขึ้นโบสถ์ละ อีกเมื่อกี้นี่ฝันว่าได้ขึ้นโบสถ์ก็เลย มันก็เลยว่าเลขเคยถือหลายนั่นมันที่43เนาะแต่ว่ามันก็บ่มาตรงนะมันบ่ตรงก็เลขเพ่งนะ
ครับผม
มันก็เลยมาบ่ตรงเขาก็เลยมาแปลออกว่า น้ำเจ้าของเป็นหาผ้าเป็นเก้าองค์หนึ่งกับหนึ่งเป็นใหญ่ลงไปจริงๆนะก็เลยว่ามันบ่ทันได้ออกวันนี้ก็เลยเอากับผู้ก็เลยว่าติดตามเลขเก้าตัวหนึ่งซะ
ครับ อ
คือเป็นื
ม
91
ครับ
เพราะว่าคันบ่ติดตามนั่นที่มันเคยออกนะคันเป็น
ครับ
ของได้ครับเราต้องติดตามนะคันบ่ออกคนนี้ก็เลยติดตามรุ่นปกติเพิ่นจะ
อ่า ตะเลขตามงวดที่แล้ว
อ่ะ
ให้คนจะฮู้วัดลงนาที่นะเขาก็ต้องติดตามไว้นะ
ครับผม
ก็เลยเป็นว่ามี เป็นเลขสองหาง
เสียงมันสิเข้า
บ
มันสิเปิดสร้างรายได้บ่ได้
นหางหนึ่งแล้วก็ล่างหางหนึ่งละ เลยเป็นบนว่า553 แล้วก็
ครับ
ล่างก็เลยเป็น91เอาเลขตัวเก่าละ
ครับผม
ก็เลยมีเลข ของหางกับตัวทุกไตเขาก็เลยเอาออกเป็น653มาละ
ครับผม คือตัวเน้นตัวที่เน้นนี่สิไป553เนาะแต่ว่าตัวร่องก็คือ653เนาะปูเนาะเพราะว่ามันบ่ชัดปานใดเนาะตัวเลขข้างหน้า
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
ถือว่าบ่หลายคู่หรอกเนาะ
ครับบ่หลายปูบ่หลายท่านมีซ้ำนี่บ่หลายดอกเนาะเลขสองหางหนึง
ก็พี่บุญไม่ลางเท่านี้แหละเนี่ยให้ความว่าตัวผู้บุญผู้ลางได้นะ
ครับ บัดนี้ในส่วนเลขความฝันปูกะเดี๋ยวสิขออนุญาตเขียนติดไว้ในเด้อปูบัดนี้เด้อ
ได้แปลออกไว้จังไหนก็เขียนลงไปเลยก็ได้เพราะว่าตามเต็มที่
ครับ
เบิ้งน่ะอันนั้นแอดมินเบิ้งน้ำกันก็แปลเบิ้ง
เอาเดี๋ยวปู ครับ มันตรงกันตัวนั้นกับเลขเพ่งนะปู
ว่า ตรงกันจังไหน
กระตรงกันนั่นตัวเลขฝันปูตี5363แหมเลขเพ่งกับ553 5653แหมปู
ก็ตัวแต่ว่าปู่ว่าท่านได้ตีให้เด้แต่ว่าปู่ก็ได้เว้าให้อยู่แต่ว่าปู่ให้บ่องค์ซีเพราะว่า เฮาเพิ่นก็ตีไปหลายคือโยมนี่ล่ะปู่ว่าบางเทีย มันมาเปิ้นก็ได้เด้อซั่นดอกปู่ว่าผู้ชาย3คนนี่มัน
อ๋อ
อาเทียเกิดว่ามา3คนนี่ก็เป็น555ที่ก็สิบ่ได้ออกมาสิบ่ได้หัว55บ่ซั่นดอกปู่ว่านั่นน่ะ
<laughs> ว้า โอ้ยก็อยาสิตองครับ
เอามันนั่นแหละปู่ก็เลยบอกว่ามันเป็นไปได้คืออย่างของว่ามีหักนะ
ครับปู
เพราะว่าก็เลยปู่ก็เลยบ่ท่านได้เน้นให้ว่าให้ FC กับเบนมินพากัน พิจารณาเบิ่งเอาเพราะว่าปู่จะบ่ให้หลายตัวไปจะบ่แปลไปเพราะว่าคันบ่เห็นเป็นตัวคือปู่จะบ่ให้บัดนี้เพราะว่า แปลไปจังซี่คันมันบ่แม่นFC ก็เก็บแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็ต้องตามปู่เพราะเพิ่นเสียปู่อยู่แล้วเลขปู่ออกมาจะเอาหมดนะ
ครับ แมนครับปูแมนครับ
ปู่ก็เลยว่าปู่จะบ่ให้แบบใหญ่กันว่าต้องให้แบบที่ว่าตัวเน้นเลยกันผู้จังนึงเพิ่นก็มักว่า
โอ้
โอ้ยมันจะหน่อยตัว มาจะหลายตัวถือบ่ถือบ่ได้ว่าดอก
โอ
คันหลายตัว้ใหญ่ไปมันเสียเงินบ่มีเงินซื้อว่าซั่น
โอ้ยปูเขาบอกถึกใจแต่ครับปู
นั่นล่ะปู่ก็เลยว่าเอาเด็ดๆรถซั่นกันแม่นกับแม่นบ่แม่นก็ถือมาแล้วไปมันจะบ่อัน
<laughs>
เปลี่ยนทรัพย์นะ
ครับผม
นั่นล่ะเพิ่นก็บ่ได้ว่ากันหรอกมันก็มีเขาไม่หลุดเนาะเลี้ยงเลขนี่เนาะ
แม่นปูโอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอีหลีที่ปูนี่เขาเลขรุดนี่
แต่ว่าจังปู่เขาพรรษามานี่ก็บ่พลาดจักเที่ยดอกก็ว่า เริ่มจาก61มาก็05ก็มา9หยัง9 94แล้วก็มาเข้าต้นๆนี่ก็83นี่ก็มางวดนี้ก็32ก็แต่ว่าบ่พลาดจักงวดนะบ่ได้พลาดจักงวดเลย
ครับ ครับผม
แต่ว่าก็3ตัวตรงๆนี่ก็งวดนั่นล่ะงวด5
หา94
594 กับก็มากลับบอก94ก็เต็มๆงวดนั้นก็ถือว่าเต็มสุดยอดเลยงวดนั้นก็เลย
ครับผม ครับ
แต่ว่างวดนี้วังนึงหันก็มาเพ่งก็ถือว่าเป็นเขาสามต้นๆ ก็บ่ปานใด
ครับ
ทั้งมันทบด้วยกันเนาะเขาเจ้าใจครึ่งเดียวเนาะ
ครับปู
แต่ว่าบัดมา งวดนี้มัน32ปู่มันบ่ได้เน้นให้ปู่มันมาเน้นเอาตัวแปรนี่แหล้วก็แต่ว่า เขาเลยบ่แปรบัดนี้ก็เลยว่าสิเอาเป็นตัวให้เลยอย่างเดียว
ครับ ครับเอากับบ่เป็นหยังครับปูเดี๋ยวในเรื่องความฝันเฮาก็ เดี๋ยวผมก็สิลงตัวเลขที่ทางช่องทำการแปลความฝันปูไปสะก่อนเดี๋ยวจังไหนช่วงกลางโค้งเนาะก็จังค่อยติดตามในตัวเลขส่วนตัวเลขความฝันของปูอีกรอบนึงครับผมช่วงกลางโค้ง ครับ เอาบาดนี้กะ
ว่างั้นเมื่อสุดท้ายเห็นบ่เขามาปู่ก็ได้เป็นตัวได้ร้อยมาอันก็ได้39เอา39มาจังไดอีกบัดนี้เราปู่ก็เลย
อืม
ไปจับใส่ให้เอา539เพิ่นว่าไปเข้าอีหยังเลขความสินมาจากสามตัวตรงๆให้ปู่น่ะก็โทรมาก็เลย
เอา ออกออมสิน
เมื่อสุดท้าย
ค่ะ
539โอ้
โยมบ่เข้ามาดิ
ครับ
เพราะว่าปู่ได้ตัวเดียวโหโหเลยปู่เลยว่าอ้าวมันมาจังไดวะนั่น
ครับผม
เขาก็ว่า38ซะว่าซั่นดอกกันมันก็สิได้เข้าล่างนี่ดอก
อืม
แต่ว่าเอาเขาเจ้าเลยโทรมาว่าเอาปู่ เขาเลยเหรอซั่นมันไปเขาออมสินสามตัวตรงๆเลยว่าซั่นว่า
ครับ ปู
อ้าวไปพุ่นบ่ซั่นดอก
ที่จริงเลขล่างมันก็สีออก93เหรอปู บาทนี่เพราะมันสัญจรไปไกลมันก็เลยตกเฮียไปแต้มหนึงเหลืออยู่83ปู
มาตัวเก่ากันแน่เนาะ
เออมันตกรถ <laughs> ตกรถ
มาตัวเก่าอ่ะ
เนี่ยเครื่องออกไปไกล
มาตัวเก่ามาตัวเก่า
เอาปู่บัดนี้ก็12 นาทีแล้วได้ปู่บัดนี้ให้พรนะครับปู่ให้พรนะครับ
เอาให้มีโชคมีหมานนำปู่ทุกคนล่ะเคยเห็นปู่แล้วก็ให้มีโชคมีหมานนำปู่ก็อาจจะมีโชคมีหมานก็ทำบุญหลวงปู่ก็เท่ก็ที่สมบูรณ์ละ
ครับผม
มีแนวเห็นแนวสร้างแต่บัดปู่ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างก็ทำบุญร่วมกันเนาะมันมีโชคมีหมานก็ดี
ครับผมปู่
เอาให้มีโชคมีหมานนำปู่ทุกคนเด้อเห็นแล้วก็ได้
ครับครับผมสา ธุครับผม
ทั้ง FC แอดมินเอาเจริญพร
สาธุ